ครับ วันนี้ผมจะ พาท่านมา ชมเหรียญ เป็นเหรียญของ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ เหรียญนี้ออกปี 2538 รุ่นเกษตร ร่ำรวยดี คือก็ไม่ได้มี อะไรแบบ ที่เซียนเขาเล่นกันหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษเพราะว่า ด้วย ใบหน้าของหลวงพ่อคูณ ที่ดู เป็นธรรมชาติดีครับผมดูว่าเหมือนกับหลวงพ่อคูณ มากๆเลยทีเดียวผมมองดูนะส่วนตัวผมชอบเหรียญนี้มาก เป็นเหรียญที่ ไม่ได้มี ลวดลายอะไรครับเหรียญพื้นๆธรรมดา ก็ด้วยประสบการณ์อัน ช่ำชองในการดูพระของผมก็ การออกแบบเหรียญที่เรียบง่าย แต่ดูแล้ว เป็นรูป หน้าหลวงพ่อคูณ เกือบครึ่งองค์ ที่ มองดูแล้ว คือสมส่วนดีครับได้รูปได้ทรงได้ ถ้านำไปเลี่ยมก็จะ สวยดี นี่ครับ ใบหน้าหลวงพ่อคูณนี่ชัด มันจะเป็นตื้นๆนะไม่ได้ลึกอะไรรูปหน้าหลวงพ่อนี่จะไม่ได้กดปั๊มลึก คือจะเป็นตื้นๆเป็น ถ้าใช้แบบไม่ได้เลี่ยมอะ รับประกันว่า ไม่นานครับใบหน้าหลวงพ่อคูณนี่จะ แทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าเขาปั๊มตื้นๆนะปั๊มตรงใบหน้าหลวงพ่อเนี่ย ครับสวยมากครับหลวงพ่อคูณเหรียญนี้ ใบหน้าท่านเป็น ผมดูแล้วเหมือนที่สุดนะครับเท่าที่ดูเหรียญหลายๆเหรียญมานะเป็นใบหน้าที่ มองยังไงก็ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับถึงจะไม่ได้นั่งยองๆก็ แค่มองดูก็รู้เลยว่าเป็นหลวงพ่อคูณ ครับก็นำมาให้ชมครับเป็นความชอบส่วนตัว ไม่ได้เป็นเหรียญที่เซียนเขาเล่นกันครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เก็บเหรียญราคาแพงหรอกผมจะเก็บเอาที่ผมชอบ ก็ ดูขอบดูเกิบครับ แท้แน่นอนครับเหรียญนี้ หลวงพ่อคูณบริสุทธโธ สวัสดีครับ